โซเชียลเผยคลิปตอน ตุ้ยธีรภัทร์กับพิงกี้ สาวิกา ร้องเพลงด้วยกันเรียกได้ว่าทำเอาฮือฮาไม่น้อยหลังจากที่เพจเจ๊มอย108ได้ออกมาโพสต์ปริศนาว่านางเอกตาคมยุค 90 กับพระเอกมาดเข้ม ยุค Y2K เขาอยู่บ้านเดียวกันแล้วนะ เลเอกนอนหนังด้วยกันแล้วเกิดปิ๊ง จนหลายคนต่างพากันโยงมาที่นางเอกพิงกี้ สาวิกา และพระเอกตุ้ยธีรภัทร์ที่หลายคนพากันคอมเมนต์กันรัวๆเชียร์สนั่นโซเชียลทั้งว่าโสดทั้งคู่ต้องยินดี สอบผ่านขณะที่ข่าวบันเทิงช่อง 8 ทางพิธีกรรายการออกมาเล่าที่มาความรัก ตุ้ยและพิงกี้เคยเล่นสีอโยธยาด้วยกัน แต่เรื่องนี้ยังไม่ใช่ เพราะพี่ตุ้ยยังมีภรรยาอยู่แต่มีเรื่องตีเมเดอะเมดที่มาเล่นด้วยกันอีกเรื่องเป็นผัวเมียกัน เริ่มมีไปสังสรรค์ปาร์ตี้เพราะเล่นหนังด้วยกัน จนมีการสานสัมพันธ์กันขึ้นมา ช่วงพิงกี้มีปัญหา พี่ตุ้ยก็อยู่เคียงข้าง ตอนมรสุมช่วยเรื่องเงินประกัน พิงกี้เป็นคู่นี้มีแต่คนเชียร์ถ้าเป็นคู่นี้เขาน่าจะชอบกันตั้งแต่ The Maid ที่เขาเล่นเป็นผัวเมียกัน แล้วทั้งคู่ก็โสด พี่ตุ้ยเขาเห็นพิงกี้ตอนนี้มีปัญหาไม่มีครอบครัวเรื่องบ้านก็โน่นนี่นั่น ไม่แปลกที่จะให้พิงกี้มาอยู่ด้วย support กัน ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง แต่เรื่องนี้เฉลยมาแล้ว รอเขามาพูดเองว่าเป็นความจริงแค่ไหนและทางด้านของดีเจเชาเชาก็พูดในรายการข่าวใส่ไข่ตอนหนึ่งว่าตอนซีรีส์ The Maid พี่ตุ้ยโสดแล้ว เขารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ใช่สำหรับน้องพิงกี้มีคดีความ พี่ตุ้ยคอยช่วยเหลือด้วย เขาก็เลยรู้สึกเป็นความรู้สึกดีต่อกัน ตั้งแต่แรกแล้วเขาบอกใบเพลงว่า ใจบอกว่าใช่เธอทุกคนก็ร่วมยินดีรู้สึกเป็นความรักจากหัวใจล้วนๆพร้อมร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่แล้ว และทางด้านของนบดำคชาภาถึงกับตกใจบอกว่าพี่ตุ้ยเดี๋ยวคืนนี้ฉันโทรไปหาเธอเล่าให้ฟังหน่อยฉันอยากรู้ไม่ได้คุยกับพี่ตุ้ยมานานแล้วปกติฉันจะโทรหาพี่ตุ้ยนะ